ให้อาหารแล้วคุณแม่ให้อาหารคุณลูก คุณลูกก็มากินอาหารกัน แต่ส่วนคุณมีทองไม่ลงกินอาหาร สวัสดีมีสุขรักคิดถึงห่วงใย I love you ครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ก็ ทำที่กันแมวครับประตูนะ กันแมวออกนะมีลูกแมวนะลูกแมวยังเล็กอยู่ตอนนี้ได้เกือบสองเดือนแล้วนะ อันนี้อายุได้เดือนกว่าๆลูกแมว มีตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัวนะ รวมทั้งหมดห้าตัวทั้งแม่เขาด้วยและทั้งพี่ชายเขาด้วยนะ มีลูกเล็กสามตัว อายุได้เดือนกว่าแล้วนะครับจะสองเดือนแล้วแหละ กำลังซนครับก็เลยต้องทำประตูกันแมวครับ วัสดุก็ของเหลือใช้นะไม้นิ้วไปเก็บมาจาก ป้ายโฆษณาที่เขาทิ้งแล้ว ไม้นิ้ว แล้วก็ซื้อ ท่อ พี วี ซี นะอันนี้เป็นท่อไฟ ท่อที่เขาร้อยสายไฟสีเหลือง มาทำเป็นประตู กรอบประตูวงกบนะก็ใช้ไม้นิ้วทำ <laughs> นี่ครับเสร็จแล้ว นะ ก็ไม่ได้ทำเต็มวันนะครับเมื่อวานทำก็ทำตะข่ายนะ ทำตะข่ายติดตะข่าย แล้วก็มาทำประตูนะรวมแล้วก็คือสองวัน <laughs> เสร็จแล้วครับทำคนเดียวอย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวให้ชมกันให้ชมกันไปดูกันนะครับ กันลูกแมวกันแมวกันหนูกันงูกันนกอะไรเงี้ยก็ได้หมดนะครับเพราะว่าตาข่ายเราใช้ตาข่ายอย่างถี่นะ แต่ชมกันชมกัน นี่ครับเป็นตาข่าย กรอบประตูนะกรอบวงกบใช้ไม้นิ้วนะแล้วก็ใช้ ท่อที่ร้อยสายไฟนะครับเป็น พี วี ซี นำมาทำเป็นประตู ก็ ออกมาได้แบบนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นตาข่ายทั้งหมดเลยนะครับ กันไม่ให้ออกเลย เป็นตาข่ายเต็มพื้นที่เลย โน่นเลยไปถึงข้างบนนั่นเลย นี่ครับเป็นตาข่ายหมดเลยนะ ให้ชมครับเป็นตาข่ายหมดเลย เป็นไง นี่ครับฝีมือ ตรงนี้จะมืดหน่อยนะ นี่เป็นบ้าน เพื่อนบ้านนะอันนี้เป็นเพื่อนบ้าน นี่บ้านหนุ่มชัตเตอร์ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ของเต็มหมดเลยรกหมดเลยนะ นี่แม่มีเงินกำลังมานั่งกินน้ำอยู่เนี่ย เนี่ยคุณแม่มีเงินหนูชื่อมีเงิน มีเงินสดสวยคนสวย โอ้โหก็รู้ว่า ถ่ายไม่ยอมถ่ายไม่เห็นหน้าเลยโอ้ยมีเงิน คนสวยโอ้นี่ไงสวยนะ คุณแม่มีเงิน มีลูกอยู่ สี่ครอกแล้วนะครอกละสามตัว ครอกที่หนึ่งก็ไปหมดเรียบร้อย ครอกที่สองก็ไปเรียบร้อยแล้วเป็นเออครอกที่สองยังอยู่ครับเป็นลูกกอกหมดสาม สามตัวเลย นะคอกที่สามไปหมดเรียบร้อยเออเหลือหนึ่งตัวคอกที่สามเหลือมีทองตัวเดียว คอกที่สี่ก็ นะปัจจุบันนี้เป็นคอกที่สี่นี่ เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ทรายแมวมีน้ำ เนี่ยงานนะครับงานที่ทำมา ติดตาข่ายหมดเลย
อืม จะทำตรงนั้นมาด้วย
กันลูกแมวนะเนี่ยให้มาดูลูกแมวอยู่นี่ครับนี่แม่มีเงินนอนอยู่นี่ไง แม่มีเงิน กินน้ำเสร็จกำลังนี้โอ้ย นี่ลูกๆนอนหลับ ตื่นมาก็เล่นกันเลยหยอกกันเลยนะ อันนี้น้อง หยินหยางหยินหยางเนี่ย หน้าขาวข้างดำข้างนึงนะหยินหยาง นี่น้องพลอยยังหลับตาอยู่เลยน้องพลอยมีพลอยน้องมีพลอย น้องมีเพชร นี่น้องมีเพชรเนี่ยรูปหล่อ น้องมีเพชรรูปหล่อเพศผู้นะครับ น้องหยินหยางกับน้องมีพลอยเป็นเพศเมีย นอนกันอยู่ที่นี้ พี่มีทอง ครอกที่สามเหลือแค่ตัวเดียวนี่เนาะน้องชื่อว่ามีทองเป็นพี่มีทองเป็นเพศผู้ครับ ไม่ยอมมองกล้อง ยึดเก้าอี้ไปทั่วเลยนะ เก้าอี้ตัวนี้เขาก็ยึดอยู่ แต่ตอนนี้เขาไม่ยึดแล้วไปยึดตัวอื่นแล้ว ปูนศิลปิน ปูนศิลปิน
ตามอาหาร
โอ้อะไรนะชามอาหารด้วย ชามอาหาร นี่ชามอาหารของน้องๆครับ กินอิ่มแล้วนะ มีอาหาร ให้กินอิ่มกินหมดด้วย มีอาหารมีนมมีอาหารเม็ด
อยู่
นี่ครับเสร็จ ภารกิจ เรื่องของแมวแล้ว เรื่องของแมวเสร็จภารกิจแล้วกันพวกเขาออกนะติดตะข่ายเรียบร้อยแล้ว นะเขาจะได้ไม่ต้องไปเจอกับอันตรายนะน้องวรนุชก็รอกินอยู่ ตัวเงินตัวทองหรือว่าน้องวรนุชนั่นเอง ข้างล่างมีแต่อันตรายเยอะแยะมากมายเลย อ้าวงั้นจบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ รักคิดถึงห่วงใย I love you
พี่นี้ขอชมจากใจ แฟนมีหรือยังไม่มี พี่นี้ก็ส่งยิ้มไป
เห็นตัวเอง
เพียงเธอส่งยิ้มมา
ยิ้ม ยิ้ม
อะไร
ยิ้ม
มาจับผิดกันอ้าววันวันก็ไม่ต้องทำอะไร
ยิ้มยา
งานนอกงานในก็เสีย
ยิ้มยา
เคลียร์ก็จะดีเหนื่อยไหม
ยิ้มยา ยิ้มยา
ขอโทษถ้ามันไม่จริง ชายหญิงก็อย่าใส่ใจ
ยิ้มยา
เพียงอยากให้รักกัน ฉันไม่ได้ว่าอะไร วันนี้มารำมาร้องอ้าวเพราะต้องมีคนสนใจ ใครแฟนยังไม่มีอ้าวส่งเสียงที่ได้ไหมเป็นแฟนเพื่อนพี่น้องกันสำคัญตรงที่จริงใจ ส่งยิ้มแล้วบอกรักกันทุกวันรักกันตลอดไป